จะได้แล้วคือมาอยู่พี่นี่เว้ยไปมาลินบ่ จะมาลินบ่
ไปกินน้ำได้ทะลานให้เลยบ่
เอ้ยใบบุกมาบ้านป้าแต๋วอีกแล้ว
จะบ่ได้นี่นะ
ดิโท
เจ้าเป็นคนบริษัทปั่นนะ
จัง อันนั้นเนาะ มาลินชื่อบ่เอ้ยใบจะให้บ่นี่
บ่
จะให้เด้อ
เขาสิให้พี่ช่าง
ข่อยแบ่มาคบจะได้กันให้
ก็บ่แม่นคนที่สิบ่ใจกว้างปานนั้น
แม่นดอ
น้ำตาเงิน
ที่โท
น้ำตาก้ามเบ้าเลย
พอน้องแพทย์จัดให้ สองสอบมานี่กามดแรง
โดย ดีใจหลาย
ที่โท
ก็จะกาม
เด้อ
ว่าใช่แท็กซี่พ่นมาไอ้เทิดจะมาให้เขา
อ้าวใส่สติบ่สิให้ไง คะแนนปล่อยปากกาฮีซื้อกินข้าวแล้วกับข้าว
เอ้า
ไอ้เทิดอยู่ปะ
ไอ้เทิดผู้อยู่ผู้
อยู่แล้ว
เราอยู่ใส่ตะเวนผู้
ปะบ่จ้อยคือเจ้าที่ถ่ายปะแต่ถ่ายปะ
เออ
ถ่ายสักคอยจะเมื่อถ่ายอยู่พุ่นท่า
ใส่ในใส่ของคอยดิ
เนาะไอ้บอสนะ
บอกไอ้ใจ
ขึ้นชาวไว้
บักเข้ามากับบักเคนดิ
ว้าเด้อขาละยาว
กอดแอวนะบ่แม่นผัวคอย
ซูนข่อยยังใหม่แล้ว
บ่
บ่าววัดช่อนนางใบ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เด้อ
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคน สวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีทักทายสบายดีพี่น้องเด้อมื้อนี้มาหาป้าแต๋วพี่น้องเนาะ มีผู้ใหญ่ซื้อข้าวให้ป้าแต๋วซองกระสอบพี่น้องเนาะดีใจน้ำเพิ่น ความดีของเพิ่นก็ส่งผลเด้พี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาเนาะ ที่ทางไปเปิดนำกัน อ๋อมากับพ่อน้องแพนน้อยบ่าวจ้อยบายดีเด้อป้าเด้อ
สบายดี
อ๋อเอ้ยใบกับบุกบ้านเจ้ากินนี่เนาะมาลินชื่อบ่
มาลิน
จากเขาสองศอกพี่น้อง
กายังพอแล้ว
กาหมูแดงมันขาดพี่น้องเอาขึ้นรถแต่มันขาดมันเกาะก็เลยเอาเทปก็เทปติดไว้ สบายดีนะป้าเด้อี
สบายด
โอ้ยเนาะทางป้าแต๋วมาแต่ไสน่ะ
สบายดีหลายๆ มาจะเข้าไปเบิ่งเอื้อยอยู่ในเมืองเอื้อยโซ
ไปจอบเอื้อยบ่
โดย
โอ้ มามื้อเช้านี่บ่เห็นว่าซั่น
สบายดีเด้อ
ป้าบ่อยู่
โดยสบายด
ป้า
พี่น้องเนาะ
ีโดย
ไปนั่งคุณพ่อแพทย์เจ้า
กระสอบข้าวซิกมาพี่ก็ได้เนาะเบาลีเนาะ
บ่สิกะมันมีป่องอยู่นี่นะเอ้าเจ้าไปนั่งใกล้แล้วฮะ
กระสอบ
ได้แล้ว
กระสอบข้าวคือบังแท้เบาลีเดี๋ยวปะ อึ๊บ
ใช่จมลงบ่นี่จมลงไว้นี่ก็ได้
หึ
เออ
อึ๊บ อ่ะ
ไว้เลย
โอเคพี่น้องเอ้ย
มาอีตุ้มเลยจะไปถามอีตุ้มไป
มีอันนั้นอีกไหมเบาลี
มีหยัง
มีเกลือ
โอ้ย
เกลือได้จะกินนานเบิดเบาลีเอ้ย
มีเกลือแล้วว่ะ
เออมันจะกินเบิดไว้ ป้าจ้อยก็บ่ถามป้าแต๋วนี่
จะได้อยู่พอสอบไหม
พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ้อยเห็นบ่กล้อง
อืม
มีเกลือมีปลาแดกแล้วก็มีแป้งนัวมะเผ็ด พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มามอบให้ป้าแต๋ว มื้อนี้ก็ได้แต่ว่ามื้อเช้านี่ ว่าสิเข้ามามื้อเช้านี่แหละแต่ว่าบ่เห็นป้าอยู่ว่าซั่น
เมื่อเบิ่งเอื้อยเอื้อยบ่สำบายเอื้อยโซมาได้2 ปีแล้วเมื่อ้ก็ได้ยินข่าวว่าแม่ว่าเพิ่นเอาข้าวมาให้เด้อสองสอบก็เรียกมาเอื้อยก็ให้นำ
โอ โอ้เอื้อยก็ให้นำ
โดย
<laughs> เพิ่นบ่อยากให้มาบ่
บ่อยากให้มาแบบบ่มีผู้ใดเบิ่งเด้บ่มีผู้ใดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหักคือว่าป้าก็ยากนะครอบนะครัวอยู่พี่แล้วอยู่พุ่น
แล่นแล่นไปแล่นมาเนาะป้าเนาะแล่นพุ่นแล่นพี่
โดย
โอ้เป็นจั่งใดอาการเพิ่นดีขึ้นอยู่บ่
ก็ไข้น้อยหนึ่งก็เป็นมาแห้งแล้วเป็นได้2 ปีจนก็ จนบ่ได้ไปทางใดนอนกินน้ำต้ม หักไม้หักตอก
ต้มข้าว โอ้
ก็ไข้ในแล้วโดย
กินยาพื้นเมืองเนาะ กินยาพื้นเมืองพี่น้องก็กินหากไม้ ต้มหากไม้กิน ซื้อมาสองสอบทางแม่เพิ่นเห็นครอบครัวป้าแต๋วครอบครัวใหญ่หลายคนว่าซั่นเนาะ <laughs> เพิ่นก็เลยให้ซื้อสองสอบมาเลยเอามากับเบาลิพี่น้องเช้านี้
โดยโดย โดย
เบาลิมาซอย
ยากนำเขานี่แล้วลูกเอ้ยกระทุกข์กระยากนี่แล้วเฮือนชานก็คือหูตาลูกเห็นนี่แล้วก็ว่าที่ร่ำที่รวยลีก็บ่แม่นพอดีกะจ้า
โดย
ลังเถื่อก็7-8 โมงจึงได้หนึ่งเขาอันนี้เว้าความจริงแม่บ่ได้ตัว
เป็นจั่งใดคือนึ่งสวยแท้
มันแบบมัน เนาะเฮาบ่มีไห้มีนาไปได้เงินมาไปซื้อข้าว5 โลนี่ก็ได้แต่มื้อเดียว
โอ
มั้นลูกหลายมันมีแต่สองคนหาเลี้ยงกับพ่อมันการเถื่อบัดบ่ทุกบ่ทัน
อื
อันนี้เว้าตัวจริงเฮาบ่มีไห้มีนา
ม โดยโดยโดย
โดย
จังว่าเพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้นี่ก็ดีใจ
ดีใจบ่
ดีใจหลาย
<laughs>
จนบ่จักในสิว่าดีใจได้
อืม
เพิ่น
สองสอบในหึงบ่กิน
เดือนหนึ่ง
กะว่าโอ้พู้นแหล้วเนาะครอบครัว
เดือนหนึ่งอ๋อ
เดือนหนึ่ง
ใหญ่หลายคนกินก็คือว่านะก็โดนอยู่หากแต่ว่าหลายคนกินเนาะป้าเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย พอน้องแฝดก็ดีมกดีใจนำป้าแต๋ว เนาะได้ข้าวได้หยังมาให้เพิ่น
ได้ข้าวได้น้ำดีใจมีผู้จุดผู้สวย
โดยก็คือ อันนี้จะเป็นผู้ใหญ่อยู่ ทางอเมริกา
โดยโดย
เป็นแม่จิมที่เพิ่นซื้อให้นี่ก็ได้
อืม
เอาเดี๋ยวถ่ายคลิปจังขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ร่วมกันก่อนจักเล็กจักน้อย เพราะว่าเห็นป้าแต๋วนี่เป็นคน ดีมีน้ำใจว่าซั่นแนะนำครอบครัวที่ทุกข์ยากแล้วก็เบิ่ง เป็นคนแบบว่ามีน้ำใจหั้นแหละ แต่ว่าคือตอนนั้นสาวใบมาพักมาเซาเพิ่นก็ให้พักให้เซาหั้นนะเพิ่นก็เบิ่งมาแต่พุ่นได้ป้าเอ้ย
โดย โดยโดย
บ่แม่นว่าเพิ่นหาสิติดตามเจ้านี่ได้
ป้าหัน
บางทีเพิ่นอาจทันได้ชุดได้ช่วยเนาะแต่ว่าเพิ่นยังเบิ่งไปก่อนหั้นนะ
โดย ป้าหันแต่ได้มานิสัยเพราะว่าคือเห็นชีวิตของป้าถูกแต่กี้ก็ถูกเว้าความจริงแต่พ่อแม่ตายแต่ยังน้อยอยู่น้ำเอื้อย
อื
บางครั้งก็ได้กินข้าวบางครั้งก็บ่ได้กินข้าวเอาผัวแต่อายุ15
ม
ปีจนพองขลาดเท่าคุมื้อนี้
เอาบ่ได้กินข้าวเฮ็ดจั่งใดจ้ะป้า
ย้อน แต่กี้แต่ช่วงกินแป้งบ่แม่นกินก้อยแบบหาเก็บผักอีหอกอีหุ่มมาแกงมาต้มใส่เกลือเป็นนัวมะเขือแล้วก็สดกินอันนี้เว้าความจริงป้าบ่ได้ตัว
กินกอยบ่ เออ กิน
เว้าขออนุญาตบัดคำชีวิตจึงว่า
โดย
บางครั้งหันกะ เว้าขออนุญาตสิ้นพื้นหนึ่งนุ่งกลางคืนมาได้หนึ่งผ้าแพร่แล้วตบ
อื
ตากไว้
ม
เพื่อนเสาเขาซื้อแนวพ่อแม่ก็ตายป้าเมื่อไหร่อยู่น้ำเอื้อย
กินแป้งบ่ตะกี้ฮะ
ช่วงกินแป้ง
อัน <laughs> อันนี้เราก็เคยได้ยินอยู่แหละ
โดย
พ่อตู้แม่ตู้นั่นแหละผู้เพิ่นอยู่เรือนนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ช่วงตะกี้เพิ่นก็อึดคือกัน ก็กินแป้งกินหยังกินอันนี้คือกันนั่นแหละ
โดย โดย ไปอยู่ต่อมาเลยยัง
กินกอยกินหยังแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นหลายแล้วมีไร่มีนาเฮ็ดหั้นนะก็บ่ได้ อึดอยากคือแต่ก่อนว่าซั่นซะ แต่ว่ารุ่นเรานี่สิบ่ทันดอกตอนนั้น <laughs> เออ
โดย โดย กินแป้งกะแมนต้มผักต้มหญ้ากินแล้วบ่มีเด้เฮือนเช่าเขาซื้อเอื้อยกะทุกข์กะยากอยู่น้ำเอื้อยพ่อแม่ตายแต่ยังน้อย
โอ
แล้วอยู่ต่อมาก็อายุ15
้
16 ปี แล้วเอื้อยแล้วให้เอาผัวเอาผัวนี่ก็เพิ่นหาให้
อืม
ก็เดี๋ยวเอาแล้วก็ผัวพาเฮ็ดทานเฮ็ดลี่ขายและยู่ขายแหละ
อือๆ
ถูกได้ป้าก็บ่แม่นว่าสิร่ำสิรวย
เออ
กระท่อนโฮมเล็กน้อยก็ผัวไปหารับจ้างรับบาทกระท่อนโฮมจังได้ซำนี้
อืมอืม
ก็ว่าสิร่ำสิรวยหลีก็บ่แม่น
จะได้
โดยโดย
เนาะ
ได้ตูบได้บูนี่ก็ย้อนหยังไม่ขยุงปะอองความผู้ความพาฮอดชายแดนเวียดผู้
บ่ โอ
ไปเอาอยู่พุ่น
อ้อง้ปีกมันหั่นเด้
อ๋อ
ลูกเต้านี่ผู้นี้จนดอกโรงเรียนย้อน
อองปีกแนวใดปะ
และ
เอาเป็นไง
ปีกไม่ขยุงเด้ช่วงตะกี้ ปีกเขาเจ้าซอยออกแล้วเป็น
ที่เขาเลื่อยนะบ่
ปีกไม้ปีกไม้แล้วเฮ็ดจั่งใด
โดย
อ๋อ
บัดนี้อองลงมา
เขาก็ใส่กระเป๋าอันนี้แหละก็มันก็มีย่างกระติ้วของเวียด
อา
อันแล้วก็อ้องตั้งแต่บ้านกระหารที่บ้านเพืองไปฮอดชายแดนเวียด
อาๆๆ
อ๋อ
ความบ้านเพืองลุยน้ำได้ขี่เฮือน้ำแซ่แมบ
ลง โอ้ คนลงใจเรือแก้ไปดูเป็นจั่งใด
ใส่หลังนี่แหละไม่ยาวเพียงพี่ อ้องใส่หลังนี่60
<laughs>
50 30ผู้นี้35 โล
โอ
เอ้อ
เตอะ
ผู้นั้น60 โลอ้ายผู้หนึ่ง
เออเออ
50 บ่ทอผู้นั้น
โอ้ยลำบากเนาะ
อืม
ลำบาก เขาหลัดเด้หมวด
ลำบากลำบาก บ่เจ้าเห็นบ่กล้องอะ
หมวดปัดตำรวจหมวดป่าไม้ลัดซ้ายลัดขวาลูกก็ไปตื่นมาแล้วก็มีพี่น้องอยู่บ้านกะหารที่บ้านเพือง
โอ้ยเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มาเอิ้นนะป้าอองมือหนึ่งสองสามลบ
โอ้ เว้าความลำบากเนาะแต่กี้ก็ได้
อองโคมผู้คำพา แล้วก็มาลูกได้เงินมาแล้วก็คำมาเพิ่นก็ตีกะลองแล้วก็ให้ไปเอาเงินไปเอาเงินมาลูกก็เอาผู้หนึ่ง2,000ซื้อกระเพตะกี้ กระเพเวีย
2,000 กีบนี่
2,000 กีบนี่
โอ
อืม
เหลือหันก็ให้แม่ก็ท่อนโฮมมาแล้วก็
้
จังว่าได้เฮือนได้ซ่านก็ได้ก็ยังบ่แล้ว ก็พออยู่แต่ว่าที่ถูกอ
อืมอืมอืม
นี่บ่
ลีก็บ่แม่น
ธรรมดาแล้วนี่เนาะ
โดย แล้วก็ อยู่ต่อมาได้เงินจะเข้ามางานแล้ว
โดยโดย
ความถูกถูกได้ลูกเอ้ยบ่แม่นสิบ่ถูก
หรือว่าสู้ชนผ่านอุปสรรคมาหลายเนาะ
สู้ชน ย้อนหยังความดีไปอยู่หันกัน4-5 เดือนกับพ่อบ้านชานจาเพิ่นก็บ่เคยถามย้อนหยัง แม่ทำความดี
โอ
อื้
แม่นแหละ
ม
ไปทางใดก็เอิ้นพอหักแม่แพง
โดย
บ่เว้าแบบสลายป้ายสีใส่เขาเขาสิเป็นได้ก็ย่าเรื่องของเขาแต่ว่าเฮาทำความดีไว้
อืม โดย
แม่นมันสิทำยากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
ความดีมันบ่คืออั่นเราเฮ็ดชั่วได้เฮ็ดชั่วนี่สิเฮ็ดง่าย
โดย
ความดีเฮ็ดยาก
แม่นไผสิว่าแนวใดก็อย่าเราตั้งใจทำแหละ
ก็คือแบบนี้แหละ แล้วไผสิคิดได้ก็อย่าแต่ว่าแม่นี่มีแต่ว่าทำความดีไว้
โดย
หากสิมีผู้อื่นช่วยเหลือ
โดยโดยโดย แบบนี้แหละเนาะป้าเนาะ
ป้าคิดแนวนั้น
เฮ้ยเราทำความดีไว้อาจสิมี ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นความดีอยู่
โดย ก็บ่ได้ให้ได้มีดอกโดยก็กินข้าวโลข้าวปองก็ หลังจากก็ดึกดื่นทั้งคืนก็จังได้กินในนี้เว้าความจริงบ่แม่นสิว่าโตถูกก็ยังเว้าสู่หมู่พังบ่แม่นก็เว้าความจริง
อืม
โดยโดย
ก็แล้วบ่ได้คิดละง่ายเอาตัวความจริงมาเว้าบ่คิดละง่ายจักดี
อืม แม่น
โดย ก็ดีแล้วป้าเราทุกข์เราก็บ่ได้ไปอั่น
ลูกหลาย โดย
บ่ได้ไปลักไปเล็มของผู้ใดเราก็ทำมาหากินโดยอาชีพสุจริตหั้นนะ
บ่ ไปรับจ้างระบายกิน
แม่นรับจ้างรับบายทั่วไปดีกว่าเราไปลักไปหยังโอ้ย
ผัวก็เฒ่าแล้วก็แต่อายุลูกชายกกมัน1
มันบ่ดีแบบนั้น
เดือนไปหาเงิน จนพองขละลูกชายอายุ30 ปลายปีบ่เคยสิว่ามีความสุข
อืมเป็นไง
เขาว่านับหลังคาเฮือนแข้งสวรรค์เขตจากว่าคู่หลังคา
ละ
ไปหาเฮ็ดเวียก
โอ
หับเมาอยู่บ้นใด
อืม
ไปหาเป็นกรรมกรหมู่บางครั้งก็โตเฮ็ดเป็นก็เป็น
ก่อสร้างบ่
ก่อสร้าง
อ๋อ
ก่อสร้าง
บางครั้งก็เป็นเล็กๆน้อยๆเฮ็ดไป
อืมอืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพื่อสิซ้ำนี้
อืม
วันนี้ลูกเต้าก็ คนนี้ก็เฮ็ดเวียกปลาโลมากับเงินเดือนก็2 ล้านปลายปัดขาอยู่ค่ากินน้ำมันน้ำมูกน้ำมันเด้
ตอนนี้บ่
โดย
โอ
มันก็บ่กุ้
อืม
้
มพ่อกุ้มแม่แม่นบอกก็อยากให้อยู่พ่อแม่ก็
แม่นแม่นแม่น
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเราเนาะ
โดยให้แม่ก็เดือนหนึ่ง5-6 แสน6-7 แสน
ก็ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำซอยแม่ซอยพ่อ
โอ้ข้าวปองข้าวโลเนาะ
โดย
อ้าย แบบว่าเราบ่มีต้นทุนแล้วยากได้เราสิได้ข้าวสอบใหญ่นี่มันบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
ยาก แม่นบ่ได้แต่ได้มาก็ยังกินอยากได้เขาเป็นสอบมาตั้งไว้กินอยากยาก
โดย
ไปจุบข้าวสอบนึงแล้วยังเพชรไปแดกเป็นนัว
แม่นแม่นแม่น เนาะเบาดิเป็นไดอึ้งบ่ได้ยินแหละ
จึงไปได้
ความลำบากสู่ซนมานี่นะ
ลำบากหลาย
แล้วคนหลายหลายคน
แม่นครอบครัวใหญ่เบาดิ
ครอบครัวใหญ่ลำบาก
ครอบครัวใหญ่แหละ แบบขาดเคินข้าวน้ำเดี๋ยวนี้แหละโอ้ยยากละพี่น้องเอ้ยบ่มีไร่มีนา
เรานี่ เรายากบ่อนว่าเราน่ะบ่มีอันนาเฮ็ด
โดย
แม่น
ถ้าข่อยน่ะหลายคนอยู่แต่ข่อยมีนาเฮ็ดน่ะเลยบ่
คันแนวว่ามีไร่มี่นาเฮ็ดก็คือปีนี้ไปซอยเขาป้าก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้กับลูกไปซอยเขาทั้งลูกทั้งเต้า
แม น เออ แล้วเพิ่นให้จักสอบซะป้า
เพิ่นก็ยังเว้าให้บ่ได้ไปซอยเขาจักหมู่สิให้ส่ำใด
โอ้ เพิ่นก็ บ่แล้วเพิ่นเบิ่งข้าวก่อนเนาะ
โดยโดย
ว่าสิได้จักสอบว่าข้าวสิงามบ่หั้นนะพี่น้อง
โดย ปีกายนี่ไปซอยหลานเคย3คนลูก2แม่หนึ่งไปซอยเกี่ยวซอยดำจนแล้วจนทั่วเพิ่นให้เขา10สอบ
10สอบสิกินได้จักเดือนบัดนี้ป้า
ก็บ่ดนเพราะว่าเฮือนนั่นคนหลายบ่ดนหากแต่ว่าเป็นหยังจังเฮ็ดเฮ็ดดีกว่าอยู่ซื่อๆ
แม่น10สอบข้าวเปลือกนี่นะพี่น้องถ้าเราไปซีก็สิประมาณอยู่5สอบเนาะ
โดย
เพราะว่า2สอบต่อสอบหนึ่ง
อืมอืม
ประมาณนี้ เนาะ ก็ดีกว่าเราอยู่ซื่อๆคือว่านั่นแหละรับจ้างรับบายไปซอยผู้นั้นซอยผู้นี้
ป้าก็บ่ได้อยู่ซื่อๆดอก ลูกเต้าก็บ่ได้อยู่ซื่อ
พี่น้องเห็นก็เพิ่นก็สิเอาให้เนาะ
สู้ซนสู้ซนโดยบางครั้งก็เพิ่นก็ กันในบ้านนี่ก็เพิ่นก็ให้อยู่ลางเทื่อเขาก็ย้อนความดีมึงคือบ่เข้ามาหากูคันแนวบ่มีข้าวมีน้ำเขาก็เข้าไปเขาก็ตักให้4-5โลในบ้านนี่ผู้เพิ่นดีนำเฮา
แต่เราไปเรื่อยเราก็จักอายเพิ่นเนาะ
แต่เรื่อยก็ลังอายคนเฒ่าคนแก่ในบ้านนี่แล้วหักป้าก็บ่สู่เข้าไปดอกคันแนวเขาก็เพิ่นก็บอกอยู่
<laughs> เออ เลย
เฮาเข้าไปหลายเฮาก็ลังอายลูกเอ้ย
เข้าใจอยู่เราเข้าใจอยู่อันนี้ก็ได้ เฮ้ยเนาะจักนาทีบ่จ้อย
13
อืม อ่ะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าสู้ๆนั่นแหละป้าเอ้ยจั่งใดก็ได้
โดยโดย
เพิ่น พริกเกลือปลาแดกแป้งนัวก็ซอย เบื้องต้นไปก่อนพี่น้องเนาะกินไป
โดย
ก็สิได้หลายมื้อเติบอยู่แล้วว่าป้าเนาะ
หลายมือเติบ
หมักเผ็ดหมักอันเกลือ
โดย
เกลือนี่ก็สิได้หลายมื้ออยู่ดอกปลาแดกก็สิบ่อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หลายมือเติบดอก
ดีมกดีใจนำป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาแต่เยี่ยมเอื้อยมื้อนี้ก็ได้ เอื้อยอยู่สวรรค์บ่อยู่บ้าน
โดยอยู่สวรรค์โซได้2 ปีปลายแล้ว
เออ เพิ่นเป็นหยังป้าเกี่ยวกับหยังอะนะ
ว่าบ่ฮู้อาการมันไปกวดก็ว่าอีหยังก็ดีหมด
โอ
ว่าแม่นมักขะลอกขะลังก็บ่แม่น
้
ก็บ่มีผู้ใดเบิ่งเอ้ยน้องก็ยังสองสามคนนี่แหล้วเอ้ยน้องสันจำมันยังสามคนสี่คน
โอ
แต่ก็บ่มีผู้ใดเบิ่งแยงส่ำป้า
้ โอ
เพราะป้านี่เป็นน้องหลา
้
และสิให้สิเครียดกับป้าก็สู้ป้าบ่ถือสาหนับ
อ๋อ
แล้วเอื้อยน้องคนอื่นแล้วเขาแล้วเว้าใส่เขาแล้วเขาเสียใจแล้วเขาก็บ่ไปเบิ่ง
แบบว่า เว้าผิดหูผิดหยังแล้วเพิ่นก็
โดย
บ่ม่วนหูแล้วเพิ่นอยากร้ายเนาะ
เว้า โดยเว้าผิดหูผิดหยังแล้วเขาก็แบบว่าบ่เบิ่งเจ้าและเจ้าเจ็บเจ้าโซปัดป้านี่บ่ถือสาหานับเพราะว่าเอื้อยก็ซ้ำแม่แล้วสิว่าเนี่ยได้ก็อย่า
เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมาบ่
ก็บ่ได้เลี้ยงเอื้อยผู้เลี้ยงหั่นก็เพิ่นเสียแล้ว
เพิ่น โอ้
เพิ่นเสียแล้วเอื้อยผู้เลี้ยง
โดย
แต่ว่าอยู่นำกัน
ผู้เพิ่นเลี้ยงน่ะเสียแล้ว
แล้วก็เบิ่งกันไป
เสียใจนำเสียใจนำเนาะ
ป้าก็ในนี่แหล้ว โดย ให้บ่อยากให้มาบ่มีผู้ใดหนึ่งเขาอยากกินข้าวกินน้ำก็
เพิ่นอยู่จักคนซะป้าในเรือนน่ะ
อยู่สองคนกับหลานน้อยผู้หนึ่ง
ลูกผัวเพิ่นเด้ซะ
เพราะว่าลูกผัวก็ไปรับจ้างอยู่ทางปากเซ
โอ
ไปย้อนความบ่มีเบิ่นไปแล้วเขาให้กินเงินวันวัน150,000กินอยู่น้ำเขา
้ 150,000
และให้ลูกหันมาอยู่น้ำลูกก็คือกันกับน้องนางสบาย และเอามาเลี้ยง
โอ้
วันนี้นางอันนี้ก็เป็นคนปาดเชติงแล้วก็เว้าก็บ่อยากม่วนและแม่ผู้โซ่ก็น้อยใจ แต่ว่ามื้ออื่นนี่คือคะแนนว่าพี่อ้ายมึงมาหรือกูสิออกไปเด้อน้องเด้อกูสิออกไปอยู่พุ่นว่ะ ป้าเลยว่าออกมาก็ออกมามันก็ใกล้กูแน่ใกล้บนวัดเฮาสิได้เบิ่งได้แยงเอื้อยเพราะว่ามันบ่มีไผ
อืม
ไผอันสิออกมานะ
เอื้อยผู้โซ่
โอ้ยอยู่นี่บ่อนเก่านี่บ่
ออกมาอยู่นี่ผัวมาแล้วก็สิออก้มา
โอ สิออกมาอยู่นี้
บ่มีไผเบิ่งได้นางอันนั้น
เพราะว่ามาใกล้ป้าแต๋วบ่เพราะว่า
โดยพอได้เบิ่ง
โอ้บ่ได้เบิ่งกัน
เว้าขออนุญาตปัดคำพอได้โจมไป
ไปที่ไปเหนี่ยวเนาะ
หนีไปเหี่ยวแปลว่ามันอยู่นี่อยู่หั่นกับมันก็นอนกับนุ่งแผ่นเพชรเด้อลูก
โอ้
ถึงขั้นพุ่นใด
ค่อนข้างว่าสิติดเตียงแล้วเนาะ
โดย
บ่ได้ไปทางใดแล้ว
เอาสมมุติว่า
ฉันติดเตียงแล้วเนาะ
เว้า
แม่น
เว้าขอโทษน้ำละลายเทื่อ ล้มหายตายจากอยู่ในหมู่บ้านนี่แบบว่า ย้ายมาแล้วบ่
ก็บ่ทันได้ย้ายป้าก็บ่ย้านเพราะว่าที่บ้านของเมืองเฮาก็เฮ็ดเอา ย้านก็คือบ่ย้านเฮาอยู่นำบ้านนำเมืองเนาะถ้ามาอยู่นี่ดินก็ดินเพิ่นเด้
อื
บัดนี้คันแนมว่าเป็นกวงเป็นพานป้าในคิดป้าเฮาก็ต้องเข้าไปหาพ่อบ้านผู้หลักผู้ใหญ่
ม อ้อๆ
เฒ่าแก่ในโฮม
อืม
และไปหาแบบฮีตคองประเพณีมันมีหยังแน่คือเพิ่นเว้ามีเหล้าแปด
เด้อ
หยังแปดแปด
อืม
แปดไหไก่แปดโต
เนาะแปดไห้ไก่แปดโต
เพิ่นว่า โดย
เป็นไฮเลยติ
อันนี้เป็นฮีตบ่
เป็นฮีตแต่ว่าเฮาสิใส่ เป็นแบบ
ถ้าเรามาเดี๋ยวเราต้องมาเฮ็ดฮีตกับเพิ่นนี่บ่
คันแนว่าเป็นกวงเป็นพานคือว่าตาย
โอ้ <laughs> โดยๆๆอ่า
สมมุติว่าอันเป็นบ่ดีบ่งามมาเนาะ
เป็นบ่ดีบ่งาม
โดย เพราะว่าดินก็ดินเพิ่น
มีวิธีแก้อยู่เนาะ
ดินก็ดินเพิ่นบัดนี้ภาษีเพิ่นก็เสีย
อ๋อ
บ่แม่นสิอยู่ว่าดินแบบไปอยู่เสาอยู่ในหัวในสวน คะแนนถ้าไปอยู่ในหัวในสวนเพิ่นบางทีมันก็สิบ่ได้ก็ได้คือกัน
แม่นเจ้าของดินเพิ่นสิบ่ให้อยู่
แม่นแต่เจ้าของดินหั้นสิบ่ได้อยู่แต่นี่เพิ่นหับแล้วป้าก็ยังเคยว่านะเพิ่นหับแล้ว
<laughs> ถ้าเป็นแบบนั้น อา
และทางบ้านก็ให้มาป้าไปแอนไปลมเรียบร้อยตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
โอ้ ตายตุนแล้วเนาะ
อีตนมันบ่มีไผเบิ่งมันนี่ลูกเลี้ยง อันนี้ลูกแท้
ลูกแท้ๆนี่ผู้นี้เพิ่นในเบิ่งงัวอยู่ในนี่บ่
โดยงัวกะงัวลูกชายเพิ่นแหละผู้ไปไทยเพิ่น
เบิ่ง เบิ่งงัวเบิ่งแบ้บ่คือมีแบ้พร้อม
มีแบ่พร้อมเพราะว่าลูกเพิ่นนั้นเป็นลูกเลี้ยงหันสองคน
เออบ่ย่านแหละไปเห็นกับพุยน่ะ
อืม หือ
การที่ไปเจาะน้ำให้ป้าอ้อนน่ะนะ ไปพุยหลานแล้ว
อืม
ลูกเลี้ยงหันสองคน
ยืมเพิ่นไปบ่
ได้อยู่ดอกเนาะป้าแต๋ว
โดย
สิยืมเพิ่นได้อยู่บ่ว่าเพิ่นให้อยู่บ่
แต่ว่าหากรนี่บ่ให้ยืมจักแลอันนี้ยืมเพิ่นให้กันนัดได้
บ่แล้วยืมได้อยู่มื้อวานนี่เห็นเราไปถางอันนั้นช่อยอยู่เด้
คือสิได้อยู่
เออเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปช่วยป้าออดหั้นนะ
แล้วดีอยู่ได้อ้ายนี่ก็แต่เรา
และ
เปิดเอ้ยบ่ายอีซิ
เปิดนางสบายอัน
เว้าความซื่อแล้วได้นี่
เออ
เปิดนางสบายนางสบายก็เป็นจิตบ่ใส่ใจบ่เต็มก็ว่าไปทิพย์ไปได้หลายๆมันก็
เว้าแล้วเราถือสาเนาะ
ถือซาบัดนี้ผู้นี้ผัดอันนี้ก็ปาดมาขลังออกหน่อยหนึ่งได้
เราถือสา
ไผ
รถตำ
อ๋อ
อ้ายเนี่ย
โดย ตับก็ซอยออกมาขายมัก
ตับก็ซอย
ตับย้อนมาเพิ่นซอยแล้วซอยไปแล้ว
ขลัง
อ้าวซอยไป้แล้ว
โอ ย
ซอยไปหมดเลย
บ่เป็นตายากแล้วพี่น้องย้อนตับย้อนเพิ่นบ่อยู่แหละ
แล้วมันนี่บัดอันนั้นแน่ลูกเอ้ยมันก็ เว้าก็เว้าไปทุกทีแน่บางครั้งก็คือคนปกติดอก
เอาพอน้องแพทย์
อ๋อ
สรุป
สรุปงาน
เอาพี่น้องหลายนาทีพอสมควรแล้วเนาะก็สิได้ จบคลิปแล้วก็สิให้ทางป้าแตวนี่ขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอันนี้ก็คือ ข้าวนี่ก็เป็นเงินของแม่จิ๋มอยู่ทางอเมริกาพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นได้ฝากเงินมาให้พ่อน้องแพทย์เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย ก็มีพริกแป้งนัวเกลือปลาแดกแล้วก็ข้าวสองซอกมานี่มาฮอดมาถึงป้าแตวเลยเด้อเนาะป้าแตวเนาะ
โดย
เอ้า
อ้าว สาธุเด้อผู้ขานี่ จักสิเว้าในใดในลูกแผนเว้าก็บ่จะเป็น
เจ้ามาเอาว่าน้องผู้ชายนะ
อันปะจิมบ่
โดย
ปะจิม
ทุกเส้นผู้ชายทุกเส้น
<coughs> เพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ผู้ขาสุดช่วยผู้ขาขอให้บุญคำนำสู่ให้มันให้ยืนทำธุรกิจเวียกงานหยังก็ขอให้ขึ้นให้เกินเด้อให้เจ้ามั่งคั่งสมบูรณ์เด้อให้มีเขาได้แห่งให้มีกว่าเก่าขอให้เป็นโฮมโพโฮมให้พ่อแม่ประชาชนญาติพี่น้องผู้ทุกข์ก็ทุกข์ทุกยาก แล้วให้ขึ้นให้เกินให้ ขึ้นสูงยงๆให้มันบ่ให้ลงคืออู่เด้อให้คำให้คูณไปทางใดก็ให้มีผู้หักผู้แพง
โดย
เงินคำก็ให้หลั่งไหลเทมาหาเพิ่นสาธุ
โดยสาธุอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งแม่ก็ได้เนาะ
โดย โดยดีใจหลายเว้าก็บ่อยากเป็นลูกเอ้ย
อา ดีใจบ่ป้า
โดยดีใจ อวยพรให้เพิ่นก็บ่อยากเป็น
<laughs> เราก็ดีใจคือกันดีมกดีใจคือกันที่ว่าได้เข้ามาให้เจ้ามื้อนี้ก็ได้
โดยสาธุให้บุญคำนำสู่เพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืนให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานต่อไปสาธุ
สาธุ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีใจหลาย
พอน้องแพทย์ก็สิได้จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็จะได้ลาก่อนเด้อป้าเด้อโดย
พวกลูกพวกเต้าคือกัน ให้บุญคำนำสู่เด้อหมดคู่ผู้คู่คนที่มาช่วยเหลือป้า
สาธุ
สมมาส่งมายืนให้เฮยนอซานให้เป็นโฮมโพโฮมให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าตานาย คนแถวนี่แหละ
โดย
ให้มันให้ยืนไปทางใดก็ให้มีผู้หักผู้แพง
โดยโดยโดย อ่าสาธุ
สาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ขอให้มาคุ้มครองพวกลูก ไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยสาธุ
โดยโดยสาธุเจ้าคือการไปอยู่ดีไม่แห้งคือกัน
โดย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 
ขอให้สุขภาพแข็งแรงวัดสุขุสุขคนพี่
โดย
ป้าแตวบ่อยากได้ลูกเขยบ่
น้องเอ้ยเนาะ
อยากได้
สิหาให้นี่
อยากได้
<laughs> เว้านอกเรื่องแล้วบ่ลีเอ้าถือว่าจบคลิปแล้วเนาะ
อยากได้ได้
อ่ะโอเคพี่น้อง
เด้อ โอเค
บ่ลีได้อยากได้ลูกเคยโดยโดยให้เด้อ
เออสบายดีเด้อ เด้อเด้อ
ต่างประเทศกับทั้งคนไทยก็เอาเท่าก็อย่าเด้อคะแนนกลุ่มมันกลางเด้อ
เอามื้อหน้ามื้อหน้าเนาะมื้อหน้ามาสัมภาษณ์เปิดใจ
เปิดใจเปิดใจให้
อยากได้
แล้วเด้อเด้อโอเค
อยากได้ได้ลูกเอ้ย
ขอบใจเด้อพี่น้องที่ติดตาม
โดย
เปิดใจเด้อพ่อแพ
รับชม